เธอเขาว่าพนักงานคนใหม่เหมือนเหมยลี่มาก
จริงเหรอ
นี่
ไอเนี่ยเหรอ
หลายคนก็บอกเออนะว่าเขาน้องพนักงานใหม่เป็นเหมยลี่
เออ จริงเหรอ
ใช่
เป็นเหมยลี่จริงเหรอ
คนบอกเอิญเยอะ เอิญโทรหาเหมยลี่ตอนนี้เลย
เออรับสายยัง
เออรับสายยังเนี่ย
โอ้ยเหมยลี่
เธอน้องยังไม่รับสายเลย
เฮ้ยหรือว่าคนนี้จะเป็นเหมยลี่วะปลอมตัวมาเหรอเหมยลี่ปลอมตัวมาเหรอเอิญ
จบ จบเลยคิว
เอ้ยไม่ใช่หรอกมั้งเอิญรับสายยังรับสายยัง
เนี่ย ถ้า เอ้ารับเฉย
เอ้ย รับรับสายแล้วรับสายแล้ว
น้องเหมยลี่ คิดถึงอ่ะ
มีอะไรโทรมาค่ะพี่เอิญ
เหมยลี่พี่เอิญขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
คะ
พอดีน้องมีแฝดหรือเปล่า
อุ้ย
ไม่มีแฝดพี่เอิญจะเมาอะไรให้ฟัง มีพนักงานคนใหม่เข้ามาหน้าเหมือนแกมาก รูปร่างเหมือนแก แต่ถ้าหน้าก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าพี่ยังไม่เห็นแบบเป๊ะๆ
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้น้องอยู่ไหนฮะ
ว่าหนูอยู่อุดรพี่เนี่ย
อุดรเหรอ
อ๋อเธอ
เออมีเฮ้ยเห็นเป็ดด้วยเหรอเออมีเป็ดเหลือง
เห็นปะ มีเป็ดเหลือง
เอออุดรจริงว่ะ
น้องอยู่อุดรจริงๆใช่ไหม
เอ้า แล้วไอ้พนักงานใหม่เอิญอ่ะ
ที่พี่เห็นเขาอาจจะเป็น เอฟ ซี หรือเปล่า
เออก็อาจจะใช่เพราะว่าเขาตั้งโทรศัพท์อะเป็นหน้าตาน้องเลย
อ๋อ
โอเคพี่ไม่รบกวนแล้ว
โอ้
ไปเที่ยวซะ
สงสัยจะคลั่งไคล้เนาะ
โอ้เออเออเธอนั่นอยู่อุดรเลยเนี่ยลูกเป็ด
พนักงานเราคลั่งไคล้เออ เออ
โอเค น้องไว้คุยกัน
เออ
โธ่ น่าจะอยู่อุดรจริงๆแหละ
แปลกๆก็จริงนะ
เพราะว่าเป็นเป็ดอยู่ข้างหลังเลย
แสดงว่าพนักงานคนนี้แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่เหมยลี่หรอก
แต่มีพิรุธแล้วเขาคือใครอะ
ใช่ไหม เออแล้วเขาเป็นใครอะแม้ต้องปิดหน้าปิดตาใส่แมสตลอดเลยอะ
ใช่ไหม แล้ว แล้วคนนั้นน่ะ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำอะไรคนเดียวคะ
อ๋อ พี่กำลังโทรหาเหมยลี่
อ๋อ
อ๋อ พี่ได้ข่าวว่าน้องเป็น เอฟ ซี เหมยลี่ใช่ไหม พี่จะโทรหาเหมยลี่ให้
ใช่ค่ะหนูชอบเขาไง
มาเดี๋ยวพี่โทรหาเหมยลี่ให้เลย
ไม่เอาค่ะหนูไม่เอาหนู
เอา
เอา
เอาทำไมอะเขินเหรอ
นั่นคิวมีพิรุธ
อะไร เอ้ยไปตามเลยตาม
สืบ